อย่างดี
จิ๋ว
ข้าเคยบอกเจ้าแล้วว่า วันหนึ่งข้าจะพาเจ้าออกไปจากวัง
จิ๋ว จิ๋ว
ทั้งหมดนี้ ข้าเตรียมไว้เพื่อเจ้า
แต่ว่าถ้าไปตอนนี้มีข้ากับเทียนหมิง
นอนได้ยัง นอนได้ยัง
การคุ้มกันที่ตำหนักแน่นหนามาก ถ้าหากพวกเราโชคร้ายล่ะ
นอนยัง นอนหัวแม่นี่แหละ นอนอยู่หัวพี่มินนี่กับหัวแม่เป็นสิ่งที่ มีความสุขที่สุด
รอโอกาสดีๆอยู่
ยายอาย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 
สิน้อง
จุบสิจุบสิ
ข้าคิดดูดีแล้ว
อุ้ยอย่าแกล้งลูกสาวฉันนะอย่ายุ่ง
รู้สึก
ขอโทษขอโทษเขาแกล้งหนูใช่ไหมลูก เขาแกล้งหนูเหรอ
แต่ใจเจ้าก็น่าจะรู้
เขาแกล้งหนูเขาแกล้งหนู
เขาเป็น
อ่ะหาที่นอนหาที่นอน
อารมณ์ก็ไม่แน่นอน
นอนซุกหัวเน่าๆของแม่เนี่ยดีที่สุดละ
เจ้าเข้าคุกก็ได้ เจ้าอยู่ข้างกาย
นอนซุกหัวเน่าๆนะ
ข้าไม่อาจวางใจ
เอ๊ะเข่งเข่ง เอ๊ะเข่ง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  วันไหนไม่ได้นอนอยู่หัวนี่ไม่ได้ดมหัวเน่านี่ก็นอนไม่หลับนะ
จะหละหลวม และนั่น เป็นโอกาสดีที่สุดที่จะพาเจ้าออกไป
อีกไม่กี่วัน อิงเจิ้งจะไปจากเสียนยาง ส่วนรายละเอียดก็ยังไม่แน่ใจเพียงแต่วันนี้บังเอิญได้ยินเขาพูดกับหลี่จ้ง เขาบอกว่าออกจากวังครั้งนี้ต้องไม่บอกให้บรรดาขุนนางในราชสำนักรู้
สิน้อง
หลับเหรอ
อะไร
ง่วงนอนเหรอ
ทำให้ผู้อาวุโสเทียนกวงกับจิงเคอร์รู้ไหมว่าเป็นเจ้า
ง่วงนอนเหรอ ง่วงนอนซะแล้ว
ข้ามีผ้า
อ่ะนอนนอนเข่งเข่ง
ที่จริงเคยให้เขาไว้ผู้อาวุโสเทียน